สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วงของ Blues Today ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาเรื่องราวของดีโก้โชต้านะครับข่าวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายของเชลซีวันนี้เดี๋ยวมีมาฝากกันแน่นอนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่างเครื่องดื่ม Singha Lemon Soda ครับเชียร์เชลซีสุดมันต้อง Singha Lemon Soda ครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็มีหลายรสชาติก็ลองหาซื้อกันได้นะครับส่วนใครที่อยากจะติดตามข่าวสารฟุตบอลหรือว่าความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยก็สามารถไปกดไลค์เพจสิงห์ World of Football กันได้เลยนะครับก็ย้ำโปรแกรมเนี่ยของเชลซีใน FIFA Club World Cup จะลงเตะกันในช่วงเช้าวันเสาร์ครับเวลา แปดโมงนะครับจะเจอกับพาไมรัสนะครับก็มีเวลาพักกันแบบเต็มๆเลยแต่ว่าข่าวใหญ่เมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นข่าวช็อกมากๆสำหรับแฟนลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลนะครับเกี่ยวกับการเสียชีวิตของดิโอโกโชตารวมไปถึงน้องชายของเขานะครับจาก อุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับก็มีรายงานเมื่อช่วงเช้าตอนเวลาประมาณ เก้าโมง สิบโมงตามเวลาสเปนเนี่ยนะครับสื่อแรกที่รายงานก็คือมาก้านะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางสหพันธ์ฟุตบอลของโปรตุเกสแถลงการยืนยันการจากไปของดิเอโกโชตาแล้วก็อังเดรซิลวาเขาบอกว่าเราสูญเสียนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ไปสองคนครับ การจากไปของพวกเขาถือเป็นความสูญเสียที่ไม่อาจทดแทนได้สำหรับวงการฟุตบอลโปรตุเกสและเราทำทุกอย่างเพื่อเป็นเกียรติแก่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ในทุกๆวัน ขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มี Official Statement ออกมานะครับบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไปของดิเอโกโชตาสโมสรได้รับรายงานว่านักเตะวัย ยี่สิบแปด ปีได้เสียชีวิตลงหลังจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในสเปนพร้อมกับอังเดรน้องชายของเขาสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ย จะไม่แสดงความเห็นใดๆเพิ่มเติมในเวลานี้ครับและขอให้ความเคารพความเป็นส่วนตัวของครอบครัวดิโอโก้และอังเดรไปจนถึงเพื่อนเพื่อนร่วมทีมและเจ้าหน้าที่ของสโมสรของพวกเขาเพราะพวกเขาต้องเจอกับความสูญเสียที่ไม่อาจคาดถึงได้ ขณะที่ฝั่งของสโมสรอย่างเชลซีเนี่ยก็ออกมา แถลงเป็น Official ครับบอกว่าพวกเราทุกคนที่สโมสรเชลซีรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งเมื่อทราบข่าวการจากไปอย่างน่าเศร้าของดิเอโก้โชต้าและอังเดรน้องชายของเขา พวกเราขอแสดงความเสียใจและกำลังใจไปยังครอบครัวเพื่อนๆของพวกเขาและทุกคนที่ลิเวอร์พูล เอฟ ซี ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้ ขณะเดียวกันครับฝั่งของคริสเตียโนโรนัลโดครับพี่ใหญ่ในทีมชาติโปรตุเกสก็พูดถึงการจากไปของดิเอโก้โชต้าและก็อังเดรซิวาเขาบอกว่ามันไม่มีเหตุผลเลยจริงๆนะครับไม่นานมานี้เนี่ยเรายังอยู่ด้วยกันในทีมชาติไม่นานมานี้นายเพิ่งจะแต่งงานเอง ถึงครอบครัวของดิเอโก้โชต้าถึงภรรยาและลูกๆของนายผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งและขอส่งพลังใจทั้งหมดที่ผมมีให้กับพวกเขาผมรู้ว่านายจะอยู่กับพวกเขาเสมอ ขณะเดียวกันครับก็ Daily Mail รายงานบอกว่านักเตะและก็ทีมงานของเชลซีเนี่ยยืนสงบนิ่งไว้อาลัยกับดิโอโกโชต้าและน้องชายเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนเริ่มการฝึกซ้อม ในการเตรียมตัวกับการเจอกับพาเมรัสนะครับ ส่วนอิกซ่าคินเซล่านักข่าวจาก บี บี ซี ที่อยู่ในการฝึกซ้อมของเชลซีเนี่ยรายงานเขาบอกว่าผมเพิ่งเรียกว่าชมการฝึกซ้อมของเชลซีมาและบรรยากาศก็ชัดเจนว่ามันหม่นหมองลงมากๆนักเตะเชลซีต่างสะท้อนความรู้สึกถึงการสูญเสียทั้งเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนและคนรู้จักวงการฟุตบอลนั้นเล็กนะครับและนักเตะส่วนใหญ่ก็ต่างจะรู้จักกันอยู่แล้ววันนี้เป็นวันที่เศร้ามากของ Premier League และวงการฟุตบอลโดยรวมนะครับซึ่งเห็นมีข่าวรายงานเรื่องของว่าเปโดเนโตซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของเอ่อทางดิโอโกโชต้าเนี่ยเห็นมีภาพที่ว่าไม่ได้มีการ ลงซ้อมด้วยครับมีรายงานว่าเปโดเนโตเนี่ยถูกยกเว้นในการฝึกซ้อมในวันนี้และมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้ลงเล่นเลยในเกมที่เจอกับพาเมรัสนะครับก็แน่นอนใน แมตช์ล่าสุดที่โปรตุเกสเจอกับสเปนเนี่ยทาง เปโดเนโตเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนดิโอโกโชต้านะครับในศึกนัดชิงเนชั่นลีกนะแล้วก็ยังเคยเล่นร่วมกันที่วูฟแฮมตันด้วยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ยากจะเข้าใจสำหรับทางเปโดเนโตซึ่งเปโดเนโตเนี่ยก็เพิ่งโพสต์ นะครับ ข้อความที่เหมือนไว้อาลัยให้กับอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาก็คือทางฝั่งของดิเอโกโชต้านะครับก็เพิ่งจะลงเรียกว่า story ผมเชื่อว่า เปโดเนโตเนี่ยน่าน่าจะช็อกพอสมควรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นทั้งเพื่อนทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็เพื่อนทีมชาติเอ่อเรียกว่าเพื่อนในสโมสรของวูฟแฮมตันด้วยนะครับ ขณะเดียวกันนะครับข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจครับมีเดวิดออนสตีนครับอัปเดตล่าสุดดีลมาดูเอเก้กับอาร์เซนอลเขาบอกว่าผมคิดว่าความสามารถหลายอย่างในโปรไฟล์ของนักเตะเนี่ยน่าสนใจสำหรับทางอาร์เซนอลเขาเล่นในทั้งปีกทั้งสองฝั่งเขารู้จักกับนักเตะอาร์เซนอลหลายคนเป็นคนลอนดอนนะครับและเชลซีก็ไม่ได้ปิดกั้นในการเจรจาซื้อขายจริงๆแล้วพูดได้เลยว่านักเตะแทบทุกคนของเชลซีสามารถเจรจาเรื่องย้ายทีมได้ ตอนนี้การพูดคุยยังอยู่ในฝั่งของนักเตะครับและไม่มีอะไรระหว่างสองสโมสรมันเป็นการสนทนาที่ยังดำเนินอยู่ตลอดและมาดูเอเก้ก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจด้วยคำถามคือทุกฝ่ายอยากให้ดีลนี้เกิดขึ้นหรือไม่ ขณะเดียวกันฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าสตราบุกเนี่ยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวซูเมล่าคูลิบารีกองหลังจากดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว เจ็ดจุดห้า ล้านยูโรนะพร้อม add-on อีกหนึ่งล้านยูโรเป็นการพูดคุยระหว่างสโมสรโดยตรงไม่ใช่การยืมตัวจากเชลซีโดยเซ็นสัญญากันห้าปีนะครับก็ทางซูเมล่าคูลิบารีเนี่ยก็ย้ายมาแทนมาบาดูซาก็มีการคาดการณ์ว่า เหมือนไปพักตัวที่สตาร์บุกก่อนก่อนจะย้ายมาเชลซีนะครับส่วนเบนจาคอบรายงานว่าวิลล่าซันเดอร์แลนด์และบอร์นมัธเนี่ยต่างพิจารณาคว้าตัวยอเยเปโตรวิชผู้รักษาประตูของเชลซีครับขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังได้รับความสนใจจากทีมในตุรกีเช่นกันแต่เจ้าตัวให้ความสำคัญกับการย้ายไปเล่นในห้าลีกใหญ่ของยุโรปเป็นลำดับแรก ขณะเดียวกันเดียเลติกครับก็ออกมาเผยสถิติของเจ้าเปโดรเนี่ยว่าเปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้ถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาดีกว่าตัวรุกทุกคนของเชลซี นอกจากนี้มีบทสัมภาษณ์ของจิมมี่ฟลอยด์แฮสเซลเบงครับอดีตกองหน้าเชลซีพูดถึงโอซิมเฮนครับเขาบอกโอซิมเฮนเนี่ยผมรู้ว่าเขาเป็นคนชาติเดียวกันกับคุณครับมิเกลแต่ผมยังไม่มั่นใจว่าเขาจะทำผลงานได้ดีใน Premier League ถ้าเป็นในสเปนหรืออิตาลีผมคงตอบว่าใช่ครับแต่ใน Premier League เหรอผมไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมชอบแจ็คสันมากนะครับ หลายคนคิดว่าผมบ้าครับแต่ผมชอบเขาเพราะว่าเขา มีความกระตือรือร้นให้กับทีมเยอะมากซึ่งหลายคนมองไม่เห็นตรงนี้การไล่บีบตั้งแต่แดนหน้าความขยัน ทุกอย่างพวกนี้สำคัญต่อการพัฒนาของทีมมากๆขณะเดียวกันจิมมี่ฟลอยด์สเบงก็ออกมาพูดยาวเลยครับบอกว่าช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆครับพวกเขาเล่นกับลิเวอร์พูลในบ้านแมนยูในบ้านออกไปเยือนฟอเรสต์ซึ่งทุกคนโดยเฉพาะบรรดากูรูทั้งหลายรวมถึงเพื่อนของคุณอย่างเจมี่คราเกอร์ไม่มีใครเชื่อว่าเชลซีจะทำได้แต่พวกเขาก็ทำได้แบบมืออาชีพมากๆครับเล่นเพื่อผลการแข่งขันแล้วก็ได้ผลลัพธ์ได้ในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้สำหรับฤดูกาลนี้ และพวกเขาก็ได้ถ้วยด้วยนะครับหลายคนบอกว่ามันก็แค่ถ้วยมิกกี้เมาส์อะไรทำนองนั้นแต่คุณก็ต้องลงไปเล่นและคว้ามันมาให้ได้อยู่ดีคุณยังต้องเอาชนะทีมต่างๆและคว้ามันมาให้ได้จริงๆเหมือนกับ ในช่วงลีกช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยหลายคนจะพูดว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์ไปแล้วแมนยูไม่ได้จริงจังแต่คุณก็ยังต้องลงไปยิงประตูให้ได้ ใช่ครับผู้คนเนี่ยลืมจุดตรงนี้ไปคุณยังต้องลงไปในสนามและทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งพวกเขาก็ทำได้สำเร็จอันนี้คือในมุมมองของจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงนะครับส่วนข่าวอัปเดตตลาดซื้อขายเพิ่มเติมเนี่ย นะครับมีรายงานว่าทางดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ยืนยันยืนยันว่าเจมี่ไบโนกิทเทนย้ายไปเชลซีนะครับเรียบร้อยแล้วเหลือแค่รายละเอียดของสัญญานะครับซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับขณะเดียวกันข่าวอื่นๆที่น่าสนใจก็มีภาพนักเตะแล้วก็บรรดาสตาฟของเชลซีเนี่ยมีการยืนไว้อาลัยกับโชต้าก่อนเกมการฝึกซ้อมนะครับก็ถือว่าเป็น เอ่อเรื่องเศร้าแล้วก็หลายๆสโมสรเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะทำแบบเดียวกันนะอย่างเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีการทำแบบนั้นเช่นกัน ขณะที่ข่าวซื้อขายเพิ่มเติมในช่วงดึกนะครับนิซ่าคินเซล่าบอกว่าเลสลี่อูโกชุกวูเนี่ยได้รับการติดต่อยืมตัวจากสโมสรต่างๆอย่างเช่นพวกบาเลนเซียแล้วก็ฮัมบูร์กแต่การยืมตัวจาก Premier League เนี่ยยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดโดยมีหลายทีมที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ของอูโกชุกวูในเวลานี้ ขณะที่แกรมไบลี่ครับอันนี้ตีไว้เป็นลือครับบอกว่าเชลซีและสเปอร์เนี่ยกำลังจับตาดูนักเตะที่ชื่อว่าคีสมิธครับเป็นมิดฟิลด์ของอาร์เซตอักมาวัยสิบเก้าปีนะครับ ซึ่งก็อยากให้ตีไว้เป็นลือไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสื่อจากแกรมไบลี่นะครับ ที่เหลือเนี่ยนะครับก็ มีรายงานว่าแกเรตเบลเนี่ยพร้อมทุ่มเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อซื้อสโมสรในบ้านเกิดเขาอย่างคาร์ดิฟซิตี้นะครับขณะเดียวกันนะครับมาอัปเดตเรื่องราวของเจมี่ไบโนกิทเทนซึ่งก่อนหน้านี้ here we go ไปแล้วแต่ว่ามีอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับรายงานจากทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ออกมายืนยันทางสโมสรเขายืนยันเองนะครับว่า ได้ปล่อยตัวเจมี่ไบโนกิทเทนไปร่วมทีมเชลซีนะครับตอนนี้เหลือแค่รายละเอียดของสัญญานะครับขณะเดียวกันฟาบริซิโอโรมาโน่ก็รายงานครับว่าค่าตัวของเจมี่กิทเทนเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีก สามจุดห้า ล้านปอนด์นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่รอชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะมีอีกเรื่องนึงก็คือซามูเอลริชชี่ครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลเนี่ยที่มีข่าวกับหลายทีมล่าสุดย้ายไปร่วมทีมเอซีมิลานแล้วนะครับด้วยค่าตัว ยี่สิบสาม ล้านยูโรบวกออปชั่นอีก สอง ล้านยูโรแล้วก็จะเซ็นสัญญากันถึง ห้า ปีนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ